สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็ทางช่องเชียงยาพาเลาะนะครับเนาะทางช่อง YouTube แหละครับ ครับมีแนวทางนะครับมีแนวทางเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี แหละครับ ครับชุดนี้เป็นของรัฐบาลนะครับเด้อครับงวดวันที่หนึ่งแหละครับวันที่หนึ่งธันวาครับ เข้าเดือนปีใหม่แล้วนะครับเนาะส่งท้ายปีเก่าครับ ส่งท้ายปีเก่าครับเป็นเดือนธันวาแล้วครับ ครับมื้อนี้ก็มีแนวทางจากเลขมีที่มาเนาะครับเนาะครับเมืองหนองคายครับเมือง พ่อพญานาคเข้าพุ่นละครับ ครับสำหรับงวดที่แล้วครับของเพิ่นก็หลุดไปครับเข้าตาวิ่งเด้อครับเด้อครับ เลขวิ่ง ครับมาทุกงวดแหละครับสำหรับเลขมีที่มาครับ เลขวิ่งนี่บ่ขาดบ่หลุดครับแต่ว่าจับคู่บ่แม่นครับ ครับจับคู่ก็ธรรมดาเนาะครับเนาะครับเป็นเลขสูตรเลขคำนวณก็คือว่าละครับ เราต้องไปเสี่ยงเอาน้ำปูพร้อมพุ่นละครับ ครับอันนี้เป็นงวดที่แล้วครับ งวดงวดงวดนี้เป็นงวดที่แล้วครับงวดที่แล้ว งวดวันที่สิบหกพฤศจิกาล่ะครับ ครับ สำหรับเด็กเด่นของเพิ่นก็ มีเด่น เด่นบนเล่นเด่นล่างไปเลยครับ เลขที่ออกงวดที่แล้วเนาะครับเนาะเลขที่ออกงวดที่แล้วเลขตัวใดล่ะ เลขที่ออกก็เป็นสอง สองสองหนึ่ง สองสองหนึ่งแหละครับสองหนึ่ง แล้วก็เลขล่างครับเลขล่างสองตัวล่าง สองตัวล่างก็เป็นสามแปด ครับอันนี้เป็นตัวเลขของ งวดที่แล้วครับสองสองหนึ่งนะครับเนาะครับ ครับสำหรับเพิ่นให้มากกับเข่าหนึ่งแหละครับ หนึ่งก็เป็น บนก็เป็นบนแหละครับล่างหลุดเนาะครับเนาะครับล่างเพิ่นให้เจ็ดครับมันออกแปดสามแปด ครับสำหรับเลขบนเพิ่นให้มาสี่คู่ครับอย่างละสี่คู่เนาะครับเนาะครับ ก็บนเพิ่นให้มาหนึ่งหนึ่งแหละครับ ครับมันออกสองหนึ่งแหละครับสองหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งหก หนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งสาม ครับหลุดครับหลุดหลุด ครับอันนี้เป็นหลุดเนาะครับเนาะครับ แต่ว่าหนึ่งสองสองหนึ่งก็จักอยู่ไสครับบ่มีครับโอ้เพิ่นขามขามแต่ว่าเลขวิ่งของเพิ่นนี่โอเคครับมางาม สำหรับล่างเนาะครับเนาะครับล่าง ล่างเพิ่นให้ไปที่เจ็ดครับเด่นเจ็ดตัวเดียวครับ อย่างละตัวครับ เจ็ดแปดหกเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ เจ็ดเจ็ด ก็หลุดไปครับ ล่างครับอันนี้เป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับเนาะครับเพิ่นก็ว่าอยู่ครับ เลขเพิ่น เลขวิ่งเลขรูดเพิ่นมาดีครับเพิ่นก็ ยอมรับอยู่ครับครับครับเพิ่นก็ส่งมาแล้วครับชุดนี้ครับงวดนี้ เป็นงวดวันที่หนึ่งครับ วันที่หนึ่งธันวาเนาะครับเนาะครับวันที่หนึ่งธันวาเลขมีที่มาครับ เมืองหนองคายครับครับอันนี้เป็นรัฐบาลไทยนะครับเด้อครับหาเบิ่งลอตเตอรี่ครับ คือสิมีมาแล้วเนาะครับเนาะสำหรับลอตเตอรี่ครับ ครับเป็นเลขมีที่มาเนาะครับเนาะครับเลขมีที่มา เลขมี ที่มา ครับ ครับวงเล็บไปพร้อมครับเมืองหนองคายเนาะครับเนาะหนองคาย ครับเมืองพญานาคพุ่นละครับ ครับ ชุดนี้เป็นงวดวันที่หนึ่งครับวันที่หนึ่งธันวาหนึ่งธันวา หนึ่งธันวาเด้อครับเด้อครับหนึ่งธันวาคม ก็หกเจ็ดละครับหกเจ็ดอยู่เนาะครับเนาะครับว่าท่านหนึ่งหกแปด ครับเอา ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์น้ำแน่ครับครับกดไลค์หนึ่งไลค์ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแหละครับบ่ว่าเขามาใหม่ หรือ เอฟ ซี ผู้ติดตามอยู่ตลอดนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแหละครับ ครับเลขมีที่มาครับมีวิ่งบนวิ่งล่างครับชุดนี้ สำหรับบนครับบน เพิ่นให้ไปที่ สำหรับเลขบนไปให้ให้ไปที่ห้าครับ ห้ากับแปดนะครับเด้อครับห้ากับแปดเอา อันนี้เป็นเลขวิ่งครับวิ่ง วิ่งเนาะครับเนาะครับวิ่งวิ่งลูดเลยครับ อาจับคู่ที่นี่ครับ โอ้เพิ่นให้มา ทั้งหมดหลายคู่อยู่ครับเอา มักตัวใดก็จัดครับคัดกระพานครับ เพิ่นให้มากับจับคู่ครับเลขเพิ่นจับคู่มากับมีศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ห้าหนึ่ง เอาเพิ่นให้ห้าหนึ่งมาแล้วครับ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง แปดห้าแปดห้าแปด ห้าแปด ห้าแปดนะครับเด้อครับสิเขียนตัวน้อยเล็กน้อยครับคือสิเห็นอยู่ครับเอาเห็นอยู่ครับเพราะมันเป็นการดำเนาะครับเนาะครับ ก็เป็นห้าแปด ห้าแปดเก้าห้า เก้าห้าครับอันนี้สำหรับบนครับ เก้าห้าสี่แปด สี่แปดอันนี้เป็นสุดเต็มนะครับเด้อครับเป็นสุดเต็ม หนึ่งแปดครับหนึ่งแปด ล่อโค้งครับล่อโค้งเพิ่นมาให้หลาย ครับตัวสุดท้ายก็ห้าห้าละครับ ครับ เอาทั้งหมดหก แปดคู่ครับทั้งหมดแปดคู่ มีแปดคู่เนาะครับเนาะอันนี้เป็นเลขบนครับสำหรับบน ครับมาเบื้องล่างครับที่นี่ครับสำหรับล่าง ล่างเนาะครับเนาะล่าง เพิ่นให้หกมาตัวเดียวครับหก หกตัวเดียวแข็งแข็ง เนื้อเนื้อไปเลยครับจับมาสี่คู่ครับ สำหรับหกจับมาสี่ตัวด้วยกันครับสี่คู่ ก็มีหกศูนย์ หกศูนย์ สี่หก สี่หก หกห้า หกห้า หกแปดตัวสุดท้ายครับมีสี่คู่ครับมีสี่คู่ หกแปด กลับเอาเด้อครับเด้อครับไปกลับเอามักเอาตัวกลมเอาก็ได้ครับ ครับสำหรับเลขสามตัวมีอยู่สาม มีอยู่สามหางครับเลขสามตัวนะครับเด้อครับเลขสามตัวคนไหนมากครับมีอยู่สามหาง เอา เลขสามตัวนะครับเด้อเบิ่งชัดๆครับหนึ่ง สี่ แปด หนึ่งสี่แปด แล้วก็ หนึ่งสี่แปดห้าหนึ่งแปด ห้าหนึ่งแปด เอาตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้ายสามสามหกแปด เอาสามหกแปด สามหก แปดครับอันนี้เป็นเลข สามตัวครับสามตัว เอามาเบิ่งตัวกลมครับมาเบิ่งตัวกลมของเพิ่นครับ เลขตัวงามๆครับ เอา หนึ่งห้าแปดเป็นเลขมิติมาเลยครับเด้อครับรัฐบาล งวดประจำวันที่หนึ่งแหละครับ เลขมีที่มาเมืองหนองคายนะครับเนาะครับ ประจำวันที่หนึ่งครับวันที่หนึ่งธันวาเด้อครับเด้อครับเอาวันที่หนึ่งธันวาคิดให้งามๆวิ่งลูดครับบน บนล่างครับ สำหรับเลขลูดของเพิ่นเพิ่นบ่ได้กลมมากครับ ห้ากับแปดแหละครับเอาไปจับเอาเด้อครับเด้อครับจับห้ากับแปดเลขลูด เลขวิ่งครับ ก็เก้าห้าแหละครับสำหรับบน เก้าห้าครับ กลุ่มเด่นเก้าห้า หนึ่งแปดกลุ่มเด่นมีสองกลุ่ม สำหรับเลขบน มีสองกลุ่มด้วยกันครับ แล้วก็สำหรับรางมีสองกลุ่มคือกันครับ รางเด้อครับเด้อครับรางก็มีศูนย์หก หกศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์กลับเอาครับ หกแปดครับ ครับมีแค่นี้ครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับเดี๋ยวอีกโดนอยู่ครับ เลขสามตัวนะครับเด้อครับเลขสามตัวงามๆ ห้าหนึ่งแปดนี่งามครับห้าหนึ่งแปด มางามแล้วครับเนาะครับ เอาแคปหน้าจอไว้สำหรับตัวเลขงามๆครับเลขมีที่มาเมืองหนองคายครับเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับเด้อครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายเนาะครับเนาะครับครับสิได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะครับเด้อครับ ครับพบกันใหม่เนาะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ